สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราขับรถอยู่ที่ทามากิไดรฟ์นะคะ กำลังขับรถเข้าเมืองค่ะ บรรยากาศวันนี้บนท้องถนนค่อนข้างโล่งนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมงเช้าเนาะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ พระอาทิตย์ออกนะคะ เช้านี้นะคะ จะเห็นเมฆลอยอยู่นะคะ ท้องฟ้าก็สีฟ้า เมฆสีขาว ตัดกันสวยงามมากค่ะ บวกกับถนนที่โล่งนะคะ ก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ ขับรถเข้าเมืองค่ะ ขอเชิญชมวิวค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ท่าเรือแล้วนะ ด้านขวาเรานี่คือท่าเรือนะคะทุกคน เมืองออกแลนด์ค่ะ ตรงไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโชเฟอร์นะคะที่พาขับเข้ามานะคะ นี่ท่าเรือนะคะทุกคน ท่าเรือเมืองออกแลนด์นะ มองไปจะเห็นมีอะไรบ้าง บางทีก็มีเรือใหญ่นะคะ ตอนนี้ไม่มีนะคะ หน้าหนาวจะไม่ค่อยมีเรือมาเที่ยวสักเท่าไหร่นะ หน้าหนาวจะมีหน้าร้อนนะคะทุกคน ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คืออาคารนะคะ ของเมืองออกแลนด์เนาะ เป็นตึกอพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์ตึกพาณิชย์นะคะ ร้านบาร์ ร้าน ขายสินค้าต่างๆเนาะ ค่ะ อันนี้มันเป็นแบบโคมไฟนะ เป็นเสาโคมไฟนะคะที่จัดประดับนะคะ อยู่ท่าเรือนะคะทุกคน เนี่ย นี่คือท่าเรือนะคะ แล้วก็ออฟฟิศนะคะ สำหรับออฟฟิศของท่าเรือนะคะ ตึกข้างหน้าเราเนี่ยนะ ค่ะ โอเค แล้วก็อะไร รถติด ก็เลยแบบ เดี๋ยวจอดนิดนึงเนาะทุกคนนะ รถติด ตอนนี้รถติดไฟแดง โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคน ขณะที่รถติดนะคะทุกคน ก็มาดูนะ <laughs> หน้าตากล้องนิดนึงค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ เมืองโอ๊กแลนด์ค่ะ ทีนี้โอเค รถไปแล้ว รถไปแล้ว นี่คือฝั่งในเมืองนะคะทุกคน ฝั่งตึกในเมืองนะ อันนี้คือตึกเฟอร์รี่เนาะ โอเค โอเค มันติด <laughs> รถติด รถติดอีกแล้วนะคะ คือเราไม่อยากถ่ายด้านหน้า เพราะว่ามันจะไปโดนป้ายรถทะเบียนเขาอะ ก็เลยหมุนหมุนหมุนมานิดนึงนะคะ ค่ะ โอเค รถขยับแล้ว ขยับแล้ว โอเค เราจะถ่ายตึกนี้ให้ดูแป๊บนึงนะทุกคนนะ นี่ค่ะ ตึกนี้คือตึกแฟรี่นะคะ ตึกแฟรี่บิลดิ้ง เป็นออฟฟิศสำหรับ transport นะคะ ก็คือที่เจ้าหน้าที่นะคะ จัด transport ของไอเรือ ออฟฟิศสำหรับเรือนะคะทุกคน ตึกนี้สร้างมาแล้วก็แบบ 50 กว่าปีแล้วมั้ง เป็นสไตล์ยุโรปนะคะ ออกโทนสีน้ำตาลเหลืองนะคะ น้ำตาลเหลืองสวยมากค่ะ ฝั่งตรงข้ามของเรานะคะ คือสถานีรถไฟบิทมาร์ทนะคะ สถานีรถไฟที่มาสิ้นสุดนะคะ มาสิ้นสุดที่เมืองออกแลนด์นะคะ ไปทุกที่นั่นแหละ <coughs> ก็จะเป็นสถานีสำหรับมาสิ้นสุดที่นี่เมืองออกแลนด์ค่ะ <coughs> นี่ค่ะ ตึก Ferry Building นะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ ตรงท่าเรือค่ะทุกคน ถ้าใครมาเมืองออกแลนด์นะอย่าลืมมาเยือนนะคะ ถ้าเกิดจะนั่งเรือนะคะ จากท่าเรือตรงนี้ไปที่เกาะต่างๆนะคะ ก็มาขึ้นเรือที่นี่นะคะ หรือว่าฝั่งตรงข้ามของเมืองออกแลนด์นะคะทุกคน โอเค ตรงนี้ก็เป็นตึกเป็น hotel นะคะทุกคนเนาะ ทั้งฝั่งนี้ทั้งฝั่งตรงข้ามนะคะ เดี๋ยวนะลูก นี่ก็โรงแรมเนาะ เราเคยมานั่งกินอยู่โรงแรมนี่ นั่งกินเบียร์ตรงนี้นะ ตั้งหลายปีแล้ว โรงแรมใหญ่มาก ตอนนี้ติดไฟแดงนะ ขอบคุณนะคะ